ใครจะไปที่ไหน อยู่กับใครเธอรู้หมด เห็นนิ่งๆอย่างนั้น เรื่องผู้ชายไม่มีอด ปากน้ำไม่พูดจา แต่มือไว้นะคะ ก็รู้ไปหมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง รู้มากจนไม่เกรงใจว่าใครจะว่า รู้ไปหมดทุกเรื่องซอใส่เกือกนะจ๊ะ ปากนิ่งๆไว้นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เห็นเธอนิ่งนิ่งเนียนยิ่งกว่าฝูงแรดแต่ถ้ามองแวบแวบแม่แอฟทำแช่เชือนทำเก็บอาการเวลาอยู่กับเพื่อน พอลับหลังแอบเชือนมาเชือดเพื่อนนั่นแหละ เห็นเธอนิ่งนิ่งเนียนจริงนะแม่คุณ ทั้งรุ่นใหญ่วัยรุ่นมาให้วุ่นไม่แคร์เอฟว่าใสๆแต่สุดท้ายตอนแล เห็นนิ่งๆแต่ตัวแม่เผยท่าแท้ไม่เบา หน้าตาเธอก็สวยดีแต่ไงบูลลี่ทำตีหน้าเศร้า ต่อหน้าเธอว่าไม่เอาลับหลังคงเหงาเข้าภูเขามาคอง แอบเป็นซื่อๆใสๆที่แท้ออกลายแผ่นลายสยอง ต่อหน้านางผ้าหุ้มทอง ลับหลังที่ดอกไม้สีทอง ใครๆก็มอง แต่ก็ไม่ได้อยากจะเอา ก็รู้ไปหมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง รู้มากจนไม่เกรงใจว่าใครจะว่า รู้ไปหมดทุกเรื่องซอใส่เกือกนะจ๊ะ ปากนิ่งๆไว้นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เห็นเธอนิ่งนิ่งเนียนยิ่งกว่าฝูงแรดแต่ถ้ามองแวบแวบแม่แอฟทำแช่เชือนทำเก็บอาการเวลาอยู่กับเพื่อน พอลับหลังแอบเชือนมาเชือดเพื่อนนั่นแหละ เห็นเธอนิ่งนิ่งเนียนจริงนะแม่คุณ ทั้งรุ่นใหญ่วัยรุ่น มาให้วุ่นไม่แคร์เอฟว่าใสๆแต่สุดท้ายตอนแล เห็นนิ่งๆแต่ตัวแม่เผยท่าแท้ไม่เบา เห็นเธอนิ่งนิ่งเนียนยิ่งกว่าฝูงแรดแต่ถ้ามองแวบแวบแม่แอฟทำแช่เชือนทำเก็บอาการเวลาอยู่กับเพื่อน พอลับหลังแอบเชือนมาเชือดเพื่อนนั่นแหละ เห็นเธอนิ่งนิ่งเนียนจริงนะแม่คุณ ทั้งรุ่นใหญ่วัยรุ่น มาให้วุ่นไม่แคร์เอฟว่าใสๆแต่สุดท้ายตอนแล เห็นนิ่งๆแต่ตัวแม่เผยท่าแท้ไม่เบา